อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพวกเราชาวไทย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานนานาชาติที่มีความทันสมัยติดอันดับโลก ได้ออกแบบเพื่อรองรับผู้โดยสารจากทั่วทุกมุมโลกปีละ สี่สิบห้า ล้านคน ด้วยปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในปีที่ผ่านมามีปริมาณผู้โดยสารสูงขึ้นถึง สี่สิบแปด ล้านคน ซึ่งเกินจากศักยภาพที่ได้ออกแบบไว้ในระยะแรกและนับวันจะยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของโลก บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน จึงไม่หยุดยั้งในการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้ทันกับการขยายตัวทางเศรษฐกิจและรองรับปริมาณผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นดังกล่าว โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือโครงการระยะที่สองจึงเกิดขึ้น เพื่อขยายศักยภาพการรองรับผู้โดยสารจาก สี่สิบห้า ล้านคนต่อปี เป็น หกสิบ ล้านคนต่อปี ซึ่งประกอบด้วย อาคารเทียบเครื่องบินรองหลังที่หนึ่ง พื้นที่ประมาณ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน ตารางเมตร พร้อมหลุมจอดประชิดอาคารจำนวน ยี่สิบแปด หลุมจอด ลานจอดอากาศยาน พื้นที่รวม เก้าแสนหกหมื่น ตารางเมตร ส่วนต่อขยายอุโมงค์ด้านทิศใต้และระบบขนส่งผู้โดยสาร งานขยายอาคารผู้โดยสารปัจจุบันด้านทิศตะวันออก และอาคารสำนักงานและที่จอดรถด้านทิศตะวันออก ขณะนี้โครงการพัฒนาท่าอากาศยานสุวรรณภูมิปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือโครงการระยะที่สอง พร้อมแล้วที่จะดำเนินการด้วยการมอบหมายให้กลุ่ม อี พี เอ็ม Consortium ประกอบด้วยบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำจำนวน สี่ บริษัท ได้แก่ บริษัท พี ซี บี เค International จำกัด บริษัทโชติจินดามูเชลคอนซัลแทนจำกัด บริษัท เอฟซีลอน จำกัด บริษัท Oriental Consultant จำกัดเพื่อทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาบริหารโครงการ ได้แก่ การควบคุมคุณภาพและบริหารงานก่อสร้างให้สามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจึงมั่นใจได้ว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจะเต็มเปี่ยมไปด้วยศักยภาพในทุกๆด้านในการรองรับผู้โดยสารได้ หกสิบ ล้านคนต่อปี เพื่อสมกับความภาคภูมิใจของคนไทย ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ พร้อมแล้วที่จะสร้างความสุขให้แก่ผู้มาเยือนจากทั่วโลก ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานแห่งรอยยิ้ม